สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ พี่ชื่อนางสาวดุษฎีหัสไทยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะคะ วันนี้นะคะได้รับมอบหมายให้มาเป็นคุณครูสอนวิชาป่าไม้นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเรียนกันบทแรกค่ะ บทแรกก็จะมีชื่อเรื่องว่าป่าไม้ของเราค่ะ อันดับแรกเราต้องรู้จักก่อนว่าป่าไม้คืออะไรนะคะ ป่าไม้หมายถึงบริเวณที่ที่มีต้นไม้ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นค่ะ ต้นไม้จะเป็นต้นไม้หลากหลายชนิด หลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายขนาดขึ้นอยู่รวมกันเป็นกลุ่มบริเวณกว้างค่ะ ซึ่งต้นไม้นะคะจะมีความสัมพันธ์ต่อสภาพภูมิอากาศและสภาพพื้นที่นั้นๆค่ะ พื้นที่ใดที่มีต้นไม้เยอะพื้นที่นั้นจะเหมาะสม และจะมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก และจะทำให้สภาพอากาศบริเวณนั้นมีความชุ่มชื้นค่ะอ่า เรารู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าป่าไม้คืออะไร ต่อไปเรามาดูกันว่าประโยชน์ของป่าไม้มีอะไรบ้าง ป่าไม้นะคะจะมีประโยชน์สองอย่าง คือประโยชน์ทางตรงและทางอ้อมตอนนี้นะคะเราก็จะมาบอกประโยชน์ทางตรงกันก่อน ซึ่งประโยชน์ทางตรงนะคะ อันดับแรกคือไม้ ไม้นะคะจะมีลักษณะเฉพาะตัว ซึ่งเราสามารถนำมาใช้เป็นทำอุปกรณ์ต่างๆได้ อาทิเช่น สร้างบ้าน สร้างโต๊ะ สร้างอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สอง จะเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งเชื้อเพลิงก็ได้มาจากไม้เหมือนกัน จากไม้ในที่นี้ก็คือการทำฟืน การทำถ่าน ที่เรานำมาใช้ในการหุงต้ม สาม จะเป็นวัสดุเคมีค่ะ ซึ่งวัสดุเคมีเนี่ยเราจะได้มาจากไม้แก่ ก็จะเป็นเซลลูโลสและลิกนินค่ะ สี่ จะเป็นอาหาร อย่างที่เราทราบกันดีว่าต้นไม้เนี่ยจะมีดอก มีใบ มีรากอะค่ะ ส่วนนี้ค่ะเราสามารถมานำมาใช้เป็นอาหารให้เราดำรงชีวิตในทุกๆวันได้ ห้า ค่ะจะเป็นยารักษาโรค ซึ่งยารักษาโรคเนี่ยได้จากสมุนไพรต่างๆ ก็จะมีขิง กระชายขาว ใบบัวบก แล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะ ที่เรายกตัวอย่างมาให้ดู หก จะเป็นเส้นใยค่ะ เส้นใยตัวนี้ได้มาจากเปลือกไม้ ซึ่งเปลือกไม้เนี่ยเรามาทำเส้นใย เส้นใยเนี่ยเราก็จะทำเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ จะทำเป็นไม้จริงมาอัดไม้ได้ เจ็ด จ้ะจะเป็นชัน น้ำยาง น้ำยางไม้ค่ะ ซึ่งยางเนี่ยกับชันเนี่ยเราจะได้มาจากไม้ตระกูลพวกยางค่ะ แปด เรานำมาฟาดฟอกหนังแล้วก็ทำสีได้ เก้า เรามาทำมาเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งอาหารสัตว์ในที่นี้คือหมายถึงว่าเรานำสัตว์ออกไปปล่อย สัตว์ก็สามารถหากินได้เองตามธรรมชาติ ยิ่งพื้นที่ใดมีความอุดมสมบูรณ์มาก พื้นที่นั้นก็จะเป็นแหล่งอาหารให้สัตว์ด้วยค่ะ อ่า เบื้องต้นนะคะ เราทราบแล้วว่าประโยชน์ทางตรงของป่าไม้มีอะไรบ้าง ต่อไปเรามาดูกันว่าประโยชน์ทางอ้อมของป่าไม้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ ช่วยให้ฝนตกและทำให้มีความชุ่มชื้นในอากาศสม่ำเสมอ ข้อที่สอง บรรเทาความรุนแรงของลมพายุ ข้อที่สาม ป้องกันการพังทลายของหน้าดิน ข้อที่สี่ บรรเทาอุทกภัย ซึ่งการบรรเทาอุทกภัยในที่นี้คือหมายถึงน้ำป่าไหลหลาก เวลาที่ต้นไม้ขึ้นบริเวณป่าเขาจะมีรากอย่างลึกลงไปในดินรากของต้นไม้ช่วยชะลอการไหลของน้ำและลดความรุนแรงของน้ำที่จะไหลลงมาจากเป็นน้ำป่าไหลหลากได้ ห้า ทำให้น้ำไหลอย่างสม่ำเสมอ หก เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เจ็ด เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของมนุษย์ของเราค่ะ เบื้องต้นนะคะ พี่อธิบายไปแล้วนะว่าป่าไม้คืออะไร ประโยชน์ทางตรง ประโยชน์ทางอ้อมของป่าไม้มีอะไรบ้าง ต่อมานะคะ พี่จะพาน้องๆมารู้จักประเภทของป่าไม้ในประเทศไทยเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ประเภทของป่าไม้ในประเทศไทยนะคะ ของเราแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ด้วยกันนะคะหนึ่งจะเป็นป่าไม้ประเภทไม่ผลัดใบ สองจะเป็นป่าไม้ประเภทผลัดใบค่ะ ประเภทแรกนะคะ ป่าไม้ประเภทไม่ผลัดใบเนี่ยเราจะมีป่าด้วยกันเจ็ดชนิดด้วยกันนะคะ เราจะไปทำความรู้จักกันนะคะจะป่าชนิดที่หนึ่งได้แก่ป่าดิบชื้นค่ะ ป่าดิบชื้นจะมีความสูง หกร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ ป่าชนิดนี้นะคะ ถ้ามองออกไปแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นว่าป่าตัวเนี้ยจะเขียวชอุ่มอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ขึ้นเบียดเสียดกันอยู่เยอะแยะเลยนะคะพันไม้ที่สำคัญในป่าชนิดนี้ก็ได้แก่พันไม้พวกวงยางค่ะ ถ้าไม้ชั้นรองก็จะเป็นพวกไม้กอ และถ้าไม้ชั้นล่างก็จะเป็นพวกปาล์มอ่าป่าชนิดที่สองของป่าประเภทไม่ผลัดใบก็คือป่าดิบเขา ซึ่งป่าดิบเขาเนี่ยค่ะจะมีความสูง สามร้อยถึงหกร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ จะพบมากอยู่ในทางภาคเหนือและภาคตะวันออก ไม้ที่สำคัญของป่าชนิดนี้ก็คือไม้มะค่าโมง ไม้ยางนา ไม้ตะเคียนนะคะป่าชนิดที่สามของป่าประเภทไม่ผลัดใบได้แก่ป่าดิบเขาค่ะ ซึ่งป่าดิบเขาเนี่ยจะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตรด้วยกัน ป่าชนิดนี้นะคะจะพบ อยู่มากในช่วงภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ ไม้พืชที่สำคัญในป่าชนิดนี้ก็ได้แก่ไม้พวกวงกอ ไม้ชั้นล่างจะเป็นพวกเฟิร์นนะคะ ป่าชนิดที่สี่ในป่าประเภทไม่ผลัดใบก็คือป่าสนเขา ซึ่งป่าสนเขาเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ สองร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ จะพบมากในภาคตะวันออกเฉียงใต้นะคะ พืชที่สำคัญของป่าสนเขาเนี่ยก็จะมีอยู่เด่นๆเลย มีอยู่สองชนิดก็คือสนสองใบและสนสามใบค่ะ ป่าประเภทที่ห้าของป่าประเภทไม่ผลัดใบนะคะ ก็จะเป็นป่าชายเลนหรือเราจะเรียกว่าป่าเลนหรือป่าเลนน้ำเค็มอ่าป่าเลนน้ำเค็มเนี่ยค่ะ พืชที่ขึ้นอยู่ในป่าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเฉพาะตัวคือเขาจะมีรากหายใจและจะมีรากค้ำยันที่แข็งแรงมากค่ะ อาจจะพบมากในภาคใต้ ซึ่งไม้ที่ขึ้นในป่าชายเลนเนี่ยชาวบ้านทั่วไปนำเพื่อทำถ่านหรือเผาถ่านใช้ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นป่าชนิดที่หกของป่าประเภทไม่ผลัดใบนะคะ ก็จะเป็นป่าพุหรือป่าบึงน้ำจืด ซึ่งป่านี้นะคะจะมีลักษณะมีน้ำจืดท่วมอยู่ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ดินไม่ค่อยดีด้วยนะคะป่าชนิดที่เจ็ดนะคะ เป็นป่าชายหาด ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามชายหาดชายป่าเนี่ยค่ะ จะเป็นพืชที่ทนเค็ม แล้วก็มีลักษณะเป็นพุ่ม นี่นะคะ ครบกันแล้วนะคะ ป่าเจ็ดชนิดของป่าประเภทไม่ผลัดใบ ต่อมานะคะเรามาดูกันว่าป่าไม้ประเภทแบบผลัดใบเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ป่าไม้ประเภทแบบผลัดใบจะมีสามชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกจะเป็นป่าเบญจพรรณค่ะ ซึ่งป่าเบญจพรรณเนี่ยจะเป็นป่าที่ผสมเกี่ยวกับพันไม้จะมีไผ่ขึ้นทั่วๆไปในป่านะคะ ป่าชนิดนี้จะเป็นดินที่ปนทรายซะส่วนมากค่ะ ป่าชนิดที่สองเป็นป่าเต็งรังหรือว่าป่าแดงหรือว่าป่าแพะป่าโคกนะคะ ลักษณะทั่วไปก็จะเป็นป่าโปร่งแล้วก็จะมีต้นโจต้นแปลงหรือว่าหญ้าขึ้นอยู่ประปรายค่ะ พื้นที่ป่าที่นี้ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายหรือกรวดหรือลูกรังพบมากอยู่บริเวณทั่วไปตามภูเขาค่ะ ชนิดที่สามนะคะเป็นป่าหญ้า ซึ่งป่าหญ้าเนี่ยค่ะเราจะพบอยู่ทั่วไปทุกๆบริเวณที่ถูกทำลายเลย เพราะดินขาดความอุดมสมบูรณ์หญ้าเลยจึงเกิดขึ้นมาทดแทนอ่าต่อไปนะคะพี่ก็จะพาน้องๆไป เรียนรู้ว่าทรัพยากรป่าไม้ในท้องถิ่นของในแต่ละภาคเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะคะ ภาคแรกคือภาคเหนือ ซึ่งภาคเหนือเนี่ยค่ะจะเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ป่าจะมีความสำคัญ แล้วก็จะมีพันไม้ที่มีมูลค่าด้วยนะคะ สถานที่แรกที่เรานำมาให้น้องๆดูก็คืออุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นี่เป็นภูเขาที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ นักท่องเที่ยวหรือชาวไทยเนี่ยนิยมให้ความแนะนำนิยมให้ความสนใจนะคะ ไปเที่ยวในช่วงฤดูหนาว ซึ่งดอยอินทนนท์เนี่ยจะตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็สถานที่ต่อไปก็คืออุทยานแห่งชาติเขาค้อค่ะ ซึ่งอุทยานแห่งชาติเขาค้อเนี่ยค่ะจะตั้งที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ลักษณะจะเป็นภูเขาทอดยาวตามแนวทิศเหนือไปทิศใต้เลยนะคะ ตอนบนสุดจะเป็นภูเขาสูงชันเลย แล้วก็ภูเขาลูกนี้นะคะ จะเป็นภูเขาหินปูนนะคะ เป็นภูเขาทรายนะคะ สภาพป่าก็จะเป็นป่าเต็งรังแล้วก็ป่าดิบแล้งค่ะอ่าภาคต่อไปนะคะ ภาคต่อไปเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้พี่นำมาสามสถานที่ด้วยกันนะคะ ที่มาแนะนำให้น้องๆรู้จักก็คือสถานที่แรกคือ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามค่ะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนี้จะตั้งอยู่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะ ลักษณะก็จะเป็นเทือกเขาประกอบไปด้วยภูเขานะคะ มีความสูงประมาณ สองร้อยถึงแปดร้อย เมตรนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของลุ่มแม่น้ำชีด้วยนะคะสถานที่ที่สองอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบเนี่ยจะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบเนี่ยจะมีลักษณะเป็นภูเขาสูงชันหลายเทือกเขาติดต่อกันนะคะ มียอดเขาภูจอมศรีเป็นภูเขาที่สูงที่สุด มีความสูงประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ อุทยานต่อไปนะคะ สถานที่ต่อไปก็คืออุทยานแห่งชาติผาแต้ม อุทยานแห่งชาติผาแต้มเนี่ยจะตั้งอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งอุทยานแห่งชาติผาแต้มเนี่ยจะเป็นที่ราบสูงเป็นเนินเขาสูงชันนะคะ เทือกเขาเนี่ยเป็นเทือกเขาเดียวกับเทือกเขาพนมดงรัก ดินที่พบก็จะเป็นดินร่วนปนทรายแล้วก็ดินเหนียวนะคะ ต่อมาค่ะเป็นภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ ซึ่งภาคกลางและภาคตะวันออกนี้นะคะ พี่นำมาสามสถานที่เหมือนกันนะคะ มาแนะนำให้น้องๆรู้จักสถานที่แรกจะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งค่ะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนี้นะคะ จะตั้งที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ซึ่งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเนี่ยเป็นป่าผืนใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศไทยเลย แล้วก็เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่าอยู่มากมายเลยนะคะ สถานที่ที่สองก็คืออุทยานแห่งชาติภูเตย อุทยานแห่งชาติภูเตยนี้จะตั้งอยู่ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งสภาพทั่วไปจะเป็นเทือกเขาสูงชันติดต่อสลับกันนะคะ เป็นพื้นที่ต้นน้ำสำคัญของลำธารหลายๆสายเลยนะคะ เป็นสายน้ำสายหลักของชาวสุพรรณบุรีด้วยนะคะ สถานที่ที่สามอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วค่ะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนี้จะตั้งอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วเนี่ยพื้นที่ส่วนมากเขาจะเป็นภูเขา แล้วก็เป็นเทือกเขาที่สูงสลับซับซ้อนเรียงกันนะคะ ภูเขาตัวนี้ค่ะก็จะเป็นภูเขามีลักษณะเป็นหินอัคนีซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นเทือกเขาที่สูงสลับซับซ้อนอุดมไปด้วยป่าดงดิบที่อุดมสมบูรณ์ด้วยค่ะ อ่าเรามาต่อที่ภาคตะวันตกนะคะ ภาคตะวันตกวันนี้พี่ก็นำมาสามสถานที่เหมือนกันนะคะ มาแนะนำให้น้องๆรู้จักกันนะคะ สถานที่แรกเลยก็คืออุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ ซึ่งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนี้นะคะ จะตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยค่ะจะมีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะ จะเป็นพื้นดินและเป็นส่วนของอ่างเก็บน้ำนะคะ จะเป็นเทือกเขาที่สลับซับซ้อนของเทือกเขาตะนาวศรีส่วนใหญ่จะเป็นเทือกเขาหินแกรนิต แล้วก็บางที่ก็จะเป็นภูเขาหินปูนนะคะ ซึ่งจะปกคลุมไปด้วยป่าดิบชื้นเป็นส่วนใหญ่ และที่สำคัญก็ยังเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเพชรบุรี แล้วก็แม่น้ำปราณบุรีด้วยค่ะสถานที่ที่สองนะคะก็จะเป็นวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ค่ะวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นี้นะคะ จะตั้งที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ก็บ้านเรานี่เองนะคะวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะคะ จะมีลักษณะภูเขาเป็นภูเขาหินปูนค่ะ ลักษณะเป็นภูเขาเรียงทอดยาวนะคะ ลักษณะคล้ายๆหญิงสาวอวบอ้วนนอนอยู่นะคะ ซึ่งในอดีตอะค่ะ ชาวประมงจะใช้ ส่วนของภูเขานางพันธุรัตน์เนี่ยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ในการเดินเรือด้วยค่ะ สถานที่ที่สามอุทยานแห่งชาติไทรโยคนะคะ อุทยานแห่งชาติไทรโยคเนี่ยจะตั้งอยู่ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อุทยานแห่งชาติไทรโยคนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่สูงและแต่ยังคงความเป็นป่าไม้อยู่นะคะ แล้วก็ยังจะมีแนวสันเขากั้นยาวเป็นแนวพรมแดนด้วยนะคะ ลักษณะภูมิอากาศนี่ก็จะมีความแปรปรวนเป็นอย่างมากด้วยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูที่ภาคใต้ค่ะ ภาคใต้พี่ก็นำมาสามสถานที่ด้วยกันนะคะ สถานที่แรกคืออุทยานแห่งชาติตะรุเตาค่ะ อุทยานแห่งชาติตะรุเตาเนี่ยจะตั้งที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขา มีความลาดชันสูง ส่วนชายฝั่งด้านตะวันออกของเกาะเนี่ยค่ะ ส่วนมากจะเป็นหน้าผาสูงชัน แล้วก็เป็นอ่าว แล้วก็เป็นหาดทรายซะส่วนใหญ่ค่ะ สถานที่ที่สอง อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่านี้จะตั้งที่อำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงค่ะ เป็นเทือกเขาสูง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาบรรทัดด้วยนะคะ มีภูเขาสูงสลับซับซ้อนมากมาย วางตัวตามแนวเหนือใต้นะคะ สถานที่ที่สาม อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร ซึ่งอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเนี่ยจะตั้งที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนี้จะมีความอุดมสมบูรณ์มาก มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ มีป่าชายเลนค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ได้ทราบระบบนิเวศของป่าชายเลนแล้วก็ชายทะเลด้วยค่ะ เย้จบกันไปแล้วนะคะ กับบทที่หนึ่งเรื่องป่าไม้ของเรา เรารู้แล้วนะคะว่าป่าไม้ของเราเป็นยังไง ความหมายของป่าไม้มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของป่าไม้มีอะไรบ้าง ป่าของประเทศไทยมีแบบไหนบ้างนะคะ ตอนนี้พี่มีกิจกรรมนะคะ เล็กๆน้อยๆท้ายบทให้น้องๆนะคะ ร่วมกันทำนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับต้นไม้ของฉัน ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ พี่จะให้น้องๆนะคะ เลือกต้นไม้ที่ตัวเองชอบหนึ่งชนิดเป็นต้นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะให้น้องๆนะคะ วาดภาพลงในใบงานเลยนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อพร้อมกับระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ สามารถทำได้เลยในแบบฝึกหัดของเรานะคะโอเคค่ะ กิจกรรมที่สอง กิจกรรมที่สองนะคะ มีชื่อว่าป่าไม้บ้านฉัน อ่า กิจกรรมป่าไม้บ้านฉันเนี่ย พี่นะคะ จะให้น้องๆนะคะ สำรวจบริเวณรอบบ้านของเรานะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ และให้น้องๆนะคะ เขียนรายชื่อของต้นไม้ค่ะ ลงในแบบฝึกหัดเลยนะคะ แล้วก็เขียนมาว่าต้นไม้ชนิดนี้มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ เขียนเรียงข้อเรียงลำดับลงมาเลยนะคะ ตามใบงานที่ขึ้นอยู่ด้านทางด้านข้างได้เลยนะคะเย้ เรามาต่อที่กิจกรรมที่สามนะคะ กิจกรรมที่สามเนี่ยจะมีชื่อกิจกรรมว่าศิลปะใบไม้ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เราต้องมาใช้ศิลปะกันนะคะ อันนี้นะคะ พี่จะให้น้องๆนะคะ เลือกใบไม้ สองถึงสี่ ชนิดมานะคะ เอาที่ตัวเองชอบเลยว่าชอบรูปร่างแบบไหนลักษณะแบบไหนก็ได้นะคะ ให้น้องๆนะคะนำสีโปสเตอร์ที่พี่แจกให้ไปใช้พู่กันนะคะ ระบายบนใบไม้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะนำใบไม้มาพิมพ์ภาพบนแบบฝึกหัดได้เลยนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้อง สองถึงสี่ ชนิดก็ได้นะคะ เอาที่น้องๆชอบเลยกี่ชนิดก็ได้นะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วพิมพ์ภาพลงมาได้เลยค่ะ